ท่าเรือปากชมบ้านคกไผ่ครับผม จุดผ่านแดนที่ข้ามไปเมืองเฟืองได้ก็ตรงนี้ ที่เขามี ชูไปการท่องเที่ยวไปเมืองเฟือง ครับผมเรือข้ามไปฝั่งนู้น ท่าเรือบ้านโคกไผ่ ทำไมดูน้ำเหมือนน้อยจังเลย นี่ครับเรือข้ามฟาก ใช้เรือแพครับผมเรือแพข้ามฟากที่จะไปฝั่ง นู้นที่โดยสารเอา เรือบรรทุกรถบรรทุกรถยนต์ต่างๆรถมอเตอร์ไซค์ถ้าข้ามไปฝั่งนู้น บ้าน อำเภอปากชมบ้านโคกไผ่ท่าเรือ จุดผ่านแดนถาวรบ้านโคกไผ่ ครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นนู่นนู่น เรือ รถ รอข้ามอยู่หลายคันอยู่ นี่ครับผม เรือนี่ก็ ลารถน่าจะเป็นรถ บรรทุกใหญ่ๆมั้งที่จะขนไป เรือโดยสารไปแล้วข้ามขนข้ามฟาก ข้ามฟากไปฝั่งโน้น เรือโดยสารในจะเมีย จุดผ่านแดนครับคนลาวคนไทยฝั่งนู้น ข้ามไปเมืองเฟืองได้เห็นว่า เปิดการท่องเที่ยวสายใหม่เมืองเฟือง ข้ามฟากกัน เรือข้ามฟากมาแล้วรับรถ เรือเฟอร์รี่นี่ครับรถจะข้าม มาแล้วรับคนแล้ว เรือข้ามฟาก บ้านโคกไผ่ ครับผมโอ้ ขูดดินแบบขูดแบบนี้เลย รีบลงไปไหนเนาะ เรือข้ามไปละ เอา โอ้ รถมะพร้าว รถบักพร้าวก็สละไป ขนมะพร้าวข้ามถิ่น มะพร้าวจากไทยไปพุ้นนั่นโบ นะ 2 นาทีแล้ววะ เออ ไปแล้ว มะพร้าวข้ามฟาก ท่าเรือบ้านคกไผ่ เมืองบ้านปากชม ไป เดินทางกันต่อดีกว่าเรา